จำชื่อเมืองได้ครับ
ชื่อเมืองชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวพี่จะตั้งชื่อให้เองนะ ชื่อเมืองว่า พ่อ
เดี๋ยวเขาจะตั้งชื่อตอนนี้ให้เลยนะคะ ชื่อว่าอะไรลูก
ชื่อเมืองว่า Harbor Island
อ๋อ ชื่อเมือง Harbor Island แล้วทีนี้ในเมืองของน้องมีอะไรบ้างครับ
มี มีแต่บ้านครับไม่มีตึกเลยครับ แต่บางที่ก็มีตึกครับ
แล้วมีใครอยากเล่าอะไรเกี่ยวกับเมืองของห้องเราบ้าง มีใครอยากเล่าไหมคะ
มีตึกด้วย สร้างบ้าน ตึกมหานคร
อ๋อ มีตึกมหานครเหรอครับลูก แล้วจุดแลนด์มาร์คของห้องสิงโตคืออะไรครับ
ตึกมหานครสวรรค์
ตึกมหานครสวรรค์ แปลว่าบนนั้นมีสวรรค์หรือเปล่าครับ
ตั้งชื่อเองครับ
อ๋อ ตั้งชื่อขึ้นมาเองครับ อ๋อ แล้วตึกจุดแลนด์มาร์คของน้องเนี่ยมีจุดเด่นอะไรลูก
มันเป็นเหมือนมีข้างในอาจจะมีที่ช้อปปิ้งก็ได้
โอ้ เป็นเหมือนห้างศูนย์ช้อปปิ้งใช่ไหมคะ แล้วตรงไหนอีกที่น้องคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยในบ้านเมืองของน้องลูก
เออน่าจะบ้านพี่นี่แหละ เพราะว่าบ้านพี่อะ ยืนทั้งวันอ่ะ ก็เล่นโกโกวาด้วย
อ๋อ จุดที่คิดว่าน่าสนใจที่สุดคือบ้านของน้องรูปี้นี่เองค่ะวาดี
แล้วเด็กๆคนอื่นล่ะคะ มีจุดไหนที่ประทับใจและอยากเล่าให้ผู้ปกครองฟังบ้าง ไหนใครอยากพูดลองพูด
โอ้ มีหลายคนเลยค่ะน้องนิตาชอบอะไรคะ
จุดที่หนูชอบที่สุดคือ บ้านของหนูค่ะ
น้อง น้องพิชาล่ะคะ ชอบตรงไหนคะ
บ้านหนูเหมือนกันค่ะ
น้องดาต้าคะ
ตึกสตง
ชอบตึกสตงนะคะ สตงไว้ในห้องเลยนะคะ น่าสนใจมากๆ น้องนี่ล่ะคะ ชอบอะไรคะ
ชอบบ้าน
อ๋อ น้องตูนชอบบ้าน น้องชอบอะไรครับ
ตึกมหานคร
อ๋อชอบตึกมหานครน้องโฟกัสชอบอะไรลูก
ชอบบ้านธรรมดา
อ่ะน้องน้องนายชอบอะไรครับลูก
ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งเหรอ
น้องแอร์บัสชอบอะไรครับลูก
บ้าน
ชอบบ้าน
บ้านบ้านเหมือนกัน
อ๋อชอบบ้านน้องภูมิน้องภูมิชอบอะไร
ชอบอะไรคะ
ชอบบ้าน
ชอบบ้าน
บ้านเหมือนกัน
และน้องอังเปาคะชอบอะไรลูก
ชอบบ้าน
ชอบบ้าน
บ้านเหมือนกัน
ตึกมหานคร
นวินบอกชอบตึกมหานคร
ชอบ
เอ๊ะทำไมถึงชอบตึกมหานครเล่าให้ฟังได้ไหมคะ เพราะว่าตึกมหานครเป็นตึกที่เด็กๆช่วยกันสร้างใช่ไหมคะ โอ้โห แล้วก็ใหญ่ที่สุดในเมืองเลยใช่ไหม
แล้ววัสดุอุปกรณ์ที่น้องในใช้ในการสร้างบ้านสร้างเมืองของน้องน้องใช้อะไรบ้างลูก
ใช้กระดาษลัง ใช้ดินสอกับปากกา แล้วก็ กระดาษเปล่าๆแบบใหญ่
มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่น้องใช้สร้าง
น่าจะมีนะ มีอีกอย่างหนึ่งนะ แม่น้ำกับต้นไม้แล้วก็ แล้วก็ เออ ใช่
โอเคไม่เป็นไรครับลูกจำไม่ได้แล้วคิดว่าส่วนไหนที่สร้างยากที่สุดครับในบ้านเมืองของเราลูก
น่าจะคิดว่าบ้านนะครับเพราะตั้งแต่ส่วนนี้ส่วนนู้นส่วนนู้นส่วน
อ๋อเพราะว่าต้องมีหลายส่วนที่เราต้อง
หลายส่วนค่ะประกอบด้วยหลายส่วนก็อาจจะยากนิดนึง
ใช่ ค่ะ
มีคนไหนอยากเล่าอะไรให้ฟังอีกไหม
มีคนไหนอยากเล่าอะไรให้ฟังอีกไหมลูกและโอเคแล้วถ้าอยากให้สร้างอะไรเพิ่มได้อีกหนึ่งอย่างลูกอยากสร้างอะไรเพิ่มครับ
อยากสร้างอะไรที่สุดเหรอ อืม สร้างร้านขายของอ่ะ
โอ้ยทำไมน้องถึงอยากสร้างร้านขายของเพิ่มครับ
เพราะว่าถ้าคนมากินอ่ะ ในร้านขายของนั้นอ่ะ มันต้องมีเยอะๆหน่อย มันต้องกว้างๆ เพราะว่าถ้าคนไปถ้ามีสองโต๊ะคนไปเจ็ดคนอ่ะ ไม่พอแล้ว
พูดมามีเหตุผลมากนะคะ
ใช่ค่ะเก่งมากเลยค่ะคุณวาลิน ห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องค่ะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มีใครอยากเล่าอะไรเพิ่มเติมไหมลูก
ให้ฟังอีกไหมคะ ใครสามารถเชิญชวนผู้ปกครองเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ให้ไปชมได้
มีสนามเด็กเล่นด้วย
อ๋อ มีสนามเด็กเล่นด้วย โอ้โห ห้องนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะไป